อาโนเวชั่น
และแล้วครับก็ถึงช่วงสุดท้ายของรายการครับกับช่วง
สิ่งประดิษฐ์คิดทำไม
สิ่งประดิษฐ์คิดทำไม
โอ้โห แล้ววันนี้ครับเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ผมนี่เอามาแนะนำด้วยตัวเองเลย
จริงเปล่า
คิดมาเองเลย
โอ้ภูมิใจ
เป็นนวัตกรรมสุดไฮเทคครับผม
ยังไงครับ
สำหรับทุกท่านที่กำลังมีปัญหาการออกกำลังกายไม่มีเวลาไงชีวิตมันยุ่งไง
ทำไมฮะ ชีวิตคนเมืองกรุงนี่เป็นอย่างนี้นะ
ผมคิดมาเลยครับ
ครับ
ต่อไปนี้การออกกำลังกายกับชีวิตประจำวันจะอยู่ด้วยกันแบบกลมกลืน
จริงปะเนี่ยอัจฉริยะ ไหนไหนไหนขอดูหน่อยนิดไหนอยากดูครับ
อยากเห็นใช่ไหม มันคือสิ่งนี้เลยครับ ดัมเบล multifunction อัจฉริยะ ดู
ดูไม่ออกเลยว่ามันคืออะไรเนี่ย
ดัมเบลไง
ดัมเบลเอาเหรอ
ดัมเบลเนี่ยดัมเบล
โอ้โหดูไม่ออกเลย
เคยยกไหมเคยออกกำลังกายบ้างไหมเราอะ
เคยครับตอนเด็กๆ
ไหนดูกล้ามดิ นั่นมันกล้ามปูจะเล่นอะไรนักหนาเนี่ยโอ้โหหน้าตาจะดูซับซ้อนไปสักหน่อยครับพี่ก้องครับ
ครับผม
แต่การใช้งานไม่ยากครับผม
การใช้ง่ายๆเหรอครับ
เราเชื่อมต่อครับเราเชื่อมต่อไปเลยกับเครื่องมือที่เราต้องการที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน
ครับผม
สิ่งนี้ครับผม
อะไรครับ
ไม้เกาหลังไงพี่
ไม้เกาหลัง จะมาอยู่กับการออกกำลังกายได้อย่างไร
คนเฒ่าคนแก่คันหลังก็ต้องเกา
ได้ ลองสาธิตให้ดูหน่อย
เอานี่
เกาอย่างนี้เลยนี่โอ้ระวังนี่ คันหลังใช่ไหมคันหลังตรงนี้ตรงไหนก็เกาไปตรงนั้น
ในระหว่างที่บรรเทาอาการคัน
ดูซะก่อน
กล้ามเนื้อไบเซปส่วนล่างและส่วนบนก็ได้ออกกำลังกายด้วย
เห็นไหม
นี่ช่วงปีกช่วงปีกกว่าจะหายคันนี่โอ้โหปีกขึ้นเลยนะครับ
ก็เกาแค่คันแค่ไหนก็เกาแค่นั้น
โอ้โห
แต่ก็ได้ออกกำลังกายด้วย
เดี๋ยวนี้คนแก่เขานิยมมีกล้ามนิดๆด้วย
ก็นิดนึงอ่ะ
อ๋อเป็นเทรนด์โอ้ครับ
และใครที่บอกว่าชีวิตยุ่งเหลือเกินเช้าเช้าเนี่ยต้องรีบตื่นมาแปรงฟันอาบน้ำไม่ได้ออกกำลังกาย
รีบ ครับ ครับ
นี่เลยครับ
อะไรครับเนี่ย
แปรงสีฟันไงพี่
<laughs>
เราเอามาเชื่อมต่อกันเห็นไหมฮะมันถึงกลายเป็น
โอ้โห
multifunction แปรงเหมือนกันเลยฟันล่างแปรงอัดขึ้นนวลนวลนวลอัดลงล่างเหมือนกันเลยธรรมดาเนี่ยแล้วเราก็ได้เนี่ย
โอ้ ได้กล้ามเนื้อด้วยโอ
น่ะพี่ก้องดูลองดูลองดูลองดู
้ ไม่เป็นไรครับ
ไม่เอาเหรอ
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่ค่อยอยากออกกำลังกาย
เห็นไหม
โอ้นี่คือการผนวกเอาการออกกำลังกายเข้ามาในชีวิตประจำวันของแท้เลยนะครับ
ใช่ใช้ง่ายใช้ง่ายเลย
โอ้แต่มันเสียเวลาครับเพราะเราต้องรีบแปรงไงครับนี่มันแปรงได้ช้าๆได้เหรอ
เอ้า แปรงเร็วก็ได้ ไม่บอกแล้วก็แล้วแต่เนี่ย
ชัวร์เปล่า โอ้อุ้ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้อุ้ยโอ้โห
อืมอืม
เดี๋ยวพอก่อน
อืม
ไหววะเนี่ย
อืม
ไหววะเนี่ยโอ้โหเลือดอาบ
ไหวครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไร
ทำไมฮะ
แปรงฟันแล้วเลือดชอบออกตามลายฟันฮะ เออสงสัยจะขาดวิตามินซี
โอ้ ผมว่าขาดไอโอดีนด้วยครับโอ้โห
เป็นไงพี่
และนี่แหละครับก็คือ
เออ
นวัตกรรมสุดเก๋สุดฮานะครับในช่วงสิ่งประดิษฐ์คิดทำไมครับคุณผู้ชมก็เช่นกันนะครับถ้าพบสิ่งประดิษฐ์นะครับที่เก๋ๆฮาๆล้ำๆนะครับหรือว่าไอเดียดีๆเนี่ยก็แนะนำเข้ามานะครับพูดคุยกับเราได้ทาง Facebook ของเรานะครับ อาโนเวชั่น เข้าไปกดไลค์กันเยอะๆครับผม
ครับผมแล้ววันนี้เนี่ยเวลาของเราก็หมดลงแล้วครับผม
ครับ
เราสองคนรวมทั้งพี่ฟูจิเนี่ยขอลาคุณผู้ชมไปก่อน
ครับ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครั
โอ้ย
บ โอ้โห
แสบเหมือนกันเนี่ย
ไหวไหมเนี่ย
แสบอ่ะ
ไปพบหมอฟันไหมเช็ดเลือดเช็ดเลือด
อุ้ยนี่มันถุงเท้า
สัปดาห์หน้า อาโนเวชั่นเตรียมความล้ำไว้คุณผู้ชมเพียบ กับสุดยอดความคิดที่สามารถประดิษฐ์ล่มที่ไม่มีวันหักให้กับโลกใบนี้
เจ๋งอ่ะมันไม่ยอมพังอีกแล้วเนี่ยนึกว่าพังไปแล้วทำไมล่มธรรมดาพังไปแล้วนะ
และมันจะวิเศษแค่ไหน ถ้าคุณแม่บ้านและคุณหนูหนูสามารถทำพุดดิ้งไข่กินเองที่บ้านได้อย่างสะดวกรวดเร็วสบายสบายง่ายทันใจ
เครื่องคุกไข่
Yes! และการสรรสร้างปรับแปลงให้รถวีลแชร์ธรรมดาธรรมดากลายเป็นสุดยอดพาหนะ ซึ่งสามารถไปได้ทุกที่ทุกระดับประทับใจ ผ่านได้ทุกอุปสรรค ทั้งหมดใน อาโนเวชั่น เสาร์ที่ 19 กันยายน อย่าได้พลาดเชียว